ขอความเจริญสุขสวัสดี จงบังเกิดมีกับท่านผู้ติดตาม และท่านผู้รับฟังทั้งหลาย ในคลิปนี้ทางพระคาถาศักดิ์สิทธิ์ .com จอมขมังเวทย์ จะขอนำเสนอ พระคาถามหาคงทน นำมามอบนำบอกกล่าวแก่ท่านทั้งหลาย และก็เหมือนเช่นเคยครับท่านผู้ฟังท่านใด ที่ยังไม่ได้กดติดตามที่ยังไม่ได้กด subscribe ที่ยังไม่ได้กดแชร์กับทางเรานั้น ทางเรารบกวนเวลามีค่าของท่านมาทำกับทางเราด้วย และอย่าลืม กดที่รูปกระดิ่ง เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดทุกคลิปทุกเรื่องราวทุกคาถา ที่ทางเรานั้น จะนำเสนอกับท่านในครั้งต่อๆไป และเมื่อทุกคนทุกตนทุกท่านทำให้กับทางเราแล้ว เราก็ไปรับชมรับฟังรับเอา พระคาถามหาคงทนกันเลยได้เลยครับ นี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ คาถามหาคงทนมีใจความดังต่อไปนี้ นะมะพะทะจะภะกะสะ ทุสะมะนิ กะละมะทะ ฟังใหม่อีกครั้ง นะมะพะทะจะภะกะสะ ทุสะมะนิ กะละมะทะ ฟังใหม่อีกรอบ นะมะพะทะจะภะกะสะทุสะมะนิ กะละมะทะ และนี่ก็คือคาถามหาคงทน ที่ทางเรานั้นนำมามอบนำบอกกล่าวกันทั้งหลาย คาถาบทนี้ อยู่คงทนดีนักแลสารพัดที่จะ เสกของกินเสกทาตัว เสกหมากินก็ได้อยู่ยงคงกระพันดีนักแล ภาวนาเข้าต่อสู้กับศัตรูมันงวยงง จังงังเห็นหน้าเรา เป็นลายหลายหน้า ดีนักแล ในตำราพูดไว้แบบนั้น และนี่ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ด้วยนะครับ และท้ายที่สุดในคลิปนี้ ทางพระคาถาศักดิ์สิทธิ์ .com จอมขมังเวทย์ ขอให้ทุกคนทุกท่านตั้งอยู่ใน ความสุจริตยุติธรรมตั้งอยู่ในคุณงามความดี เป็นคนดีทั้งต่อตนเองและผู้อื่นและครอบครัวของท่าน มันเจริญสติเจริญภาวนา รักษาศีลทานให้เคร่งครัด แล้วท่านจะพบความสุขความเจริญในชีวิต ถ้าท่านอยากมีเมตตามหานิยม ก็ขอให้ท่านนั้นเจริญเมตตากับคนอื่นกับสัตว์อื่น สร้างเมตตาให้เกิดให้มีในตนเองก่อน และขอให้ทุกตนคนทุกท่านจงมีความสุขจากนี้และตลอดไป ขอให้ท่านจงโชคดีมีชัย สวัสดี